เป็นลูกโซ่ แล้วก็มีรอยแตกด้วย จริงๆอ่ะ การที่เราให้อภัยคนอื่นอ่ะ อภัยทาน เป็นทานที่สูงสุด ลดความพยาบาทให้ขาดออกจากใจ เราไม่ได้รักคนอื่นนะ เรารักตัวเอง เรากำลังให้อภัยตัวเองด้วย ถูกป่ะ แล้วก็ให้อภัยคนอื่นด้วย เราท่องทุกวันเนี่ย เพราะกูรักตัวเอง ถ้ากูโกรธพวกมึงเส้นเลือดสมองกูจะแตก เส้นเลือดสมองกูจะตีบ
เออเนาะใครไม่อยากให้มีเป็นโรคประสาทเนาะใช่นี่เรื่องจริง
นะคะ เราก็จะไม่ทำอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องคิดว่า เอ้ย เราทำไมเราต้องป่วย ทำไมเราต้องเป็นไมเกรนปวดตลอดเวลา ทำไมฉันต้องคิดถึงพวกเธอ ไม่คิดแล้วนะคะ
คิดแล้วค่ะ
ไม่คิดนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ แล้วก็ท่องอย่างนี้ทุกวันนะคะ อภัยทาน เป็นทานที่สูงสุด ลดความพยาบาทให้ขาดออกจากใจ แล้วก็ยิ้มสวยๆนะคะ ให้กับคนที่ ที่ทำกับเราให้เราช้ำใจนะคะ ว่าเรากูไม่ช้ำแล้วกูไม่โกรธด้วย
ไม่ช้ำไม่โกรธ
แล้วกูจะอยู่แบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอเค
อยู่นานๆให้พวกมึงอิจฉากูไปแทน
ใช่ค่ะ